ปรบมือให้กับป้าใหญ่คนที่เรารักครับ ไม่เมาไม่เมา ป้าใหญ่วันนี้คนรักป้าใหญ่เยอะมากแล้วก็มาส่งป้าใหญ่ป้าใหญ่ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ พูดจากความรู้สึกของป้าใหญ่จริงๆว่าป้าใหญ่มีความรู้สึกยังไงวันนี้ขอบคุณใครบ้างเชิญครับ
ก็ขอบคุณโอบะและก็เมียโอบะทุกคนรักทุกคนเลยที่มา แล้วก็รักทุกคนเลยที่เจอกันทีก็สิงหาแล้ว
ไม่ใกล้ๆปากเราได้ยินเลย
เฮียอะไรไม่ได้ยิน
ใจมันสมเรื่องสมเรื่อง
ขอบคุณที่มางานทุกคนนะคะ
โอ้ยพูดจาเพราะมีระเบียบ
โอเคค่ะ เจอกันสิงหานะคะ20 สิงหา
ทุกวันก็เจอแต่หญิงแดง
โอเคครับเอาละครับเชิญด้านนู้นครับด้านนี้ดีกว่าด้านนี้เดี๋ยว
ไม่เอาไปป้าเทียม
ป้าเทียม ป้าเทียมใส่ถุงน่องเลยเหรอวันนี้
ไม่ใช่ ประเทศออสเตรเลียอากาศเป็นไงบ้างครับป้าเทียม
ไม่ใช่นุ่มป้าใหญ่ ป้าเทียมเคยใส่ถุงน่อง เขาลืมตัว
ทำไมฮะ
เราให้กูฟังบอกใส่ถุงน่องวันนั้นไปงานที่โรงแรมใส่ถุงน่อง
ครับ
ปวดท้องฉี่เข้าห้องน้ำ ลืมตัวไป
ครับ
เขาบอกว่าลืมตัวว่าวันนั้นคิดว่าไม่ได้ใส่ถุงน่อง
แล้วทำไง
ถอดเกงในพุดกระพริบ ออกข้างขาหมดเลย ลืมตัวไปว่านั้นบ้าลืมไปว่าใส่ถุงน่อง เชิญด้านนี้ครับเป็นผู้มอบรางวัลครับผม
ครับผม
ป้าใหญ่ด้านนี้ครับตรงกลางเลยครับ
เดี๋ยวเรามาฟัง
ขวัญใจป้าใหญ่ครับกับคาวบอยไนท์รางวัลรองชนะเลิศ
ครับ
อันดับหนึ่งได้แก่ คุณไทยดำรำพันครับผม
โอ้
น้องดำครับ
ยินดีด้วยครับผม
ดอกไม้ เงินรางวัลด้วย
เงินรางวัลพร้อมสนตะพายนะครับ
สายสะพาย สายไม่ใช่สายสะพาย
สาย
แล้วก็รางวัลครับผม
ผม
ป้าใหญ่คล้องครับ
นึกว่าตะพรเอามา
ครับผม
ไม่ใช่ควาย
ไอ้ที่สายสะพายแม่ง มีราคามากกว่าเงินรางวัลดีกว่า โอเค
ยินดีด้วยครับ
มึงก็ย่อรับเหมือนมึงภูมิใจนะไอ้เหี้ยอะไรมึง
แหมเขาได้รางวัลติดอันดับ
นะครับ
ดูที่มีน้ำตา มีร้องไห้ป่ะ
ไม่ต้องเดี๋ยว ไม่ต้องติดเข็มขัดแล้วเทปพูครับ
คอมเลย
ย่อรับภูมิใจเหมือนมึงเป็นมิตรแกนนะ
แกสายสะพายมีลองลอย มีลองลอย
อันนี้ครับป้าใหญ่ครับรางวัลครับโอ้โหไอ้สัตว์200ยิ่งใหญ่เหลือเกินที่หาย ดีไม่เอาพุ ไม่เอาพุมาอีก นี่นะครับผม
ได้แล้วไอ้ไหนลองประกาศแบบมิด
ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน เหลือสองท่านครับ
ครับผม
คนที่หนึ่ง อีกคนหนึ่งก็ เฮ้ยมึงเอาอีอ้วนลงไปนั่งศาลามันเดิมดีกว่า
เขาเจ้าของ
โอ้ยกูเหนื่อยเหลือเกิน
เขาเจ้าของพื้นที่
ใช่ดิ
นั่งตรงไหนก็ได้
ไม่ต้องรีบกลับนะครับเดี๋ยวหลังจากจบเราแล้วมีชมรมผู้สูงอายุมาแสดงคอนเสิร์ตให้กัน
ครับ ที่ไหน ที่ไหนอ่ะ
อาจารย์นิวัฒน์โทรหาผมตะกี้ขอมาร่วมด้วยได้ไหม ผมบอกมาเลยครับ
เขาเอาเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นั่น
ถ้าเกิดใครไม่ร้องเดี๋ยวกูชี้หน้านะ
ไม่เอาไลฟ์สดอยู่
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและผมคนที่ไม่ได้ประกาศก็คือรางวัลชนะเลิศนะครับ
ครับ
ได้รับเงินสด700 บาท กูบอกให้มึงเฉยๆ แม่งอึดอัดมากแล้วเฮีย มิงทำมันลุกขึ้นมาเอาจริงนี่กูวิ่งนี้เลย กูไม่กล้าสู้มันนะ
แค่บีบคอ
รางวัลชนะหีลุ่งลิ่ง มึงอย่าพูดตอนกูประกาศไอ้เหี้ยดูกูเคลิ้ม
มันต้องมีสติสมาธิหน่อยที่ป้าเป็นพิธีกร
เป็นงานที่กูแบบไม่มีสภาพเลย รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งโอ้โหมึงก็จับกันเหมือนประกวดนางสาวไทยเลยนะ
นั่นคือเขาผู้นั้นจะได้ที่สองนะครับ
ครับผม ชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่
อ้าว
คุณมะลิคนเลี้ยงหมาครับผม และก็น้องโฟได้หรอกไม่ต้องเดินมานี้ดิเขาเอาไปให้มึงเอง
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวป้าเทียมเข้ามาคล้องเอง
มึงไม่เคยดูรางวัลเขาจะยืนเอี้ยมันอยากได้รางวัลอ่ะ
เขาดีใจธรรมดา
อ่ะป้าเทียมให้รางวัลรองชนะเลิศอ่ะป้าเทียมให้โฟป้าเทียมไปมอบให้โฟ
ป้าเทียมให้โฟ สุภา
ของโฟ ป้าเทียมมอบสายสะพายด้วย
เงินรางวัล
ดูสายสะพายก่อนสายสะพายก่อน
สายสะพาย
หนีไง
ฮะ
เอ้ยไอ้โฟได้ที่หนึ่งเหรอเอาถอยมาใหม่ถอยมาใหม่ถอยมาใหม่ขอโทษ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กูประกาศใหม่ เหี้ย คนทำมา แม่ไอ้เหี้ยเขาระดับนางงามจักรวาลเขายังประกาศผิดเลย
พิธีกร ธรรมดา
นี่งานโคโลโคโซอย่างนี้ประกาศผิดเป็นไงบ้าง
ในประกาศตัวแบบมิดแกมดิ
เอาไหม
อะไร
ไอ้นั่น อ่ะเดี๋ยวประกาศใหม่มึงทำตามกูไหมนะ และรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งกับการประกวด รู้แล้วฟูบอกว่ากระซิบทำไมก็รู้แล้ว
อันนี้เขาคนของพวงมาลัย
อะไร ไปกลัวอะไรอาจารย์นิวัฒน์กูยังทะเลาะ
ดูอะไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็โทรไปขอโทษ
ครับ
รางวัลชนะเลิศ อันดับหนึ่งกับการประกวดคาวบอยไนท์
สงสัย
ได้แก่ น้องโฟ
โอ้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
โบรักสีดำโบรักสีดำดูจังหวะหนึ่งจังหวะ ดูจังหวะ โอเคพอ
แค่นี้เหรอ
มอบเลยครับ
ยังไม่หายมาเลยเอาปลาไปด้วยเอาปลาไปด้วยกลับไปด้วยปลากลับไปด้วย
เมื่อกี้จะได้
สายสะพายด้วยครับ
ขอมาอีกทีได้ไหม
ใจเย็นครับใจเย็น
เหมือนอยากเต้นนะ
ใจเย็นครับใจเย็นครับตอนเช้าตื่นนอนไปช่วยแม่มึงขายพุทราด้วยนะครับผม เอาใจเย็นครับใจเย็นครับผม
เดี๋ยวก็ได้ลูก
ใจเย็นใจเย็นนี่โก้ยังไม่ต้องเงียนเต้น
ยังไม่ต้องอยากเต้นขนาดนั้น
โอเคแล้วก็ลิมา
ลิ
อ้าวรางวัลรองชนะเลิศปรี
อีลิมีใครบอกมึงบอกว่าวันนี้ไปดูมาริวนะ นี่เฮียแม่งมันเป็น FC นะใครเลย
คาวบอย นี่ครับรางวัล
โอ้โหอีเฮียกินน้ำหอมเหมือนน้ำปลาที่ประโดดเลยครับ สมก็เป็นแม่ครัวจริงๆมึงเนี่ย
เขาอาจจะกระชอกมาแล้วมันเลย
มอบสิครับเทียมถือทำหอกอะไรล่ะครับ ชั่วโมงนี้ใครเห็นกูเป็นคนแก่กูผ่านหมดเลย
เดี๋ยวโดนมาเทียม
กูไม่รู้ใครเห็นเป็นผู้สูงอายุกูหาเรื่องหมดตอนนี้
ก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องกินแล้วที่ว่า อะไร
100 วันยายชายกเลิกนะครับ
ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยออก700อย่าให้แดกเหี้ยอะไรเลยที่บ้าน ไปหาเกิดเอาเองตามอัธยาศัยยายชา
ก็เดี๋ยวตามงวดหน้าอาจจะมา
เชิญทั้งสามท่านครับมาถ่ายภาพร่วมกันครับผม อันดับหนึ่งยืนครับมึงจะล้ำหน้าอันดับหนึ่งครับมึงอันดับสามถอยไปนิดนึง เอาเชิญป้าเทียมกับป้าใหญ่ถ่ายภาพร่วมกันนิดนึง
ครับผมอ่ะอยู่
ครับป้าใหญ่ยืนป้าเทียมยืนฝั่งโน้นครับ
มาเทียมมา
ครับผม ไอ้เช้าถอยไปนิดนึงครับเพื่อเกี่ยวของเราถ่ายภาพครับ
ครับผม
นี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของทั้งห้าท่านในการถ่ายภาพ
ก็เขาเป็นห่วงกัน
มันเหมือนคิดว่าเมื่อคืนก่อนที่จะเจอกูตอนเช้าเนี่ยมันเหมือนเขาได้ความลับอะไรที่อยากจะเล่าให้อีเล็กฟังอีกครั้งหนึ่ง
ใช่อยากรู้มึงเอาใครก็ถามว่ามึงมา เรียกมาเปล่า
ก็นั่นแหละเขาก็อยากรู้
ป้าใหญ่นี่ลักษณะทั้งเบียร์ทั้งลีตีกันหึงเลยนะ
แป้งมาเปล่า
อะไรนะ
มึงมาไกลแป้งเปล่า
ลงไปเลยอีใหญ่
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
กูจะนับถืออยู่แล้ว กูเขาพูดอย่างอีไปได้อี
เขาพี่ใหญ่เขาถามว่าได้เอาแป้งมาไหมมางานได้ทาแป้งอะไรไหม
กูเอามาทานะ
ก็แค่นั้นแต่ไม่ต้องตีโพยตีไฟ
อะไรนะ
อยากจะรู้ว่าอีแป้งมาเปล่า
มันจะมาทำไมมันจบไปแล้วป้าใหญ่มันเป็นอดีตทุกคนมันมีอดีตที่ไม่น่าจดจำอยู่แล้ว
อดีตมึงเหมือนปัจจุบันเลย
ไอ้ป้าใหญ่